สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศของห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะ อันนี้คือ พฤษภาคม 2568 นะครับ หรือว่าปี 2025 นั่นเอง อันนี้คือเป็นบรรยากาศของห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะพาดูจากชั้นบนสุดนะครับ ตอนนี้ชั้น 7 นะครับ ก็จะลงไปด้านล่างแล้วก็ลงไปจนถึงชั้นใต้ดินนะครับ อันนี้ให้ดูแบบ เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราเดินจากชั้นบนสุดแล้วก็เดินลงไปด้านล่างแทนนะ อันนี้เห็นไหมด้านนี้เดี๋ยวเราดูด้านนี้ อันนี้เป็น Harborland นะครับ Harborland มี แบบว่าจุด เล่นของเด็กๆนะ Harborland ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามจะเป็น Joyriday นะฮะ Joyriday ก็จะเป็นแบบว่า feel แบบเครื่องเล่นอุปกรณ์อะไรต่างๆ นานานะนี่เห็นนะ เดี๋ยวพาไปเดินดูตรงนี้อู้สีสวยจังไฟ เนี่ย Joyriday ก็จะเป็นแบบ feel ของเล่นนะ เนี่ยเป็น อุปกรณ์การเล่นอะไรต่างๆของเด็กๆนะฮะ มีแบบว่าปาโป่งมีอะไรต่างๆ ประมาณนี้อุ้ยปาโป่งพูดซะเป็นแบบงานวัดเลย ส่วน Joyriday จะมีแบบว่าเครื่องเล่นต่างๆนะ สามารถมาเล่นชั้นบนได้ชั้น 7 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 7ไป อันนี้คือ เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ด้านนู้นเลย เป็นทางนี้ Harborland แต่ว่าชั้น 7 คือมันอยู่สูงสุดไง มันก็อาจจะมีแบบความ อารมณ์ วุบวาบวุบวาบความร้อนเนาะจากหลังคานะฮะ อันนี้เป็น จะเป็นแบบโรงภาพยนตร์ SF นะครับ SF อ๋อนี่เป็นคาราโอเกะนี่ไง คาราโอเกะแล้วก็แบบตู้ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้อ๋อด้านซ้ายจะเป็นแบบเก้าอี้นวดนะฮะ ประมาณนี้ นี่เป็นแบบ SF โรงภาพยนตร์นะครับ เนี่ยมีร้านชา อยู่ฝั่งทางนี้ด้วย ไหนลองดู เนี่ยใครจะมาชมภาพยนตร์ก็มาตรงนี้ได้เลยชั้น 7 นะครับ SF นะ เครือ SF Cinema ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไป เราสามารถซื้อตั๋วแบบนี้ได้ ซื้อตั๋วอัตโนมัตินะครับ โอ้ นี่คือ เดี๋ยวเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นร้านขายของ ชั้นล่างเขาก็จะมีการจัดอีเวนต์อยู่ เนี่ยการจัดงานอีเวนต์อะไรต่างๆก็อยู่ด้านล่าง โอ้โห ส่วนมากชั้น 7 ก็จะเป็นกิจกรรมนะ เป็นแบบกิจกรรมเป็นของเล่นอะไรมากกว่านะครับ ถ้าพาเด็กมาก็ชั้นบนได้เลยนะฮาร์เบอร์แลนด์ อันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วส่วนมากก็จะเป็นแบบนอกจากว่าฮาร์เบอร์แลนด์แล้วก็จะเป็นศูนย์เขาเรียกอะไรมันแบบ ของเด็กเล็กเด็กเล็กอะ พวกโรงเรียนสอนอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้เป็น Little Campus นะฮะ อยู่ฝั่งทาง ขวามือที่เรากำลังเดินไปอยู่ตรงนี้ นี่ Little Campus มันเป็นแบบเหมือนโรงเรียนเป็นโรงเรียนสอนเด็กอะไรต่างๆนานา โรงเรียนกวดวิชาอะไรเงี้ยนะ feel ประมาณนี้ อ๋ออันนี้กำลังปรับปรุงอยู่นั่นเห็นปะ เป็นแบบว่า campus ของเด็กๆทางนั้นเลยนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ลงไปด้านล่างดีกว่าทุกคน ไป เดี๋ยวลงไปดู ชั้น 6 กันนะครับ ว่าชั้น 6 มีอะไร ตอนนี้เราอยู่ชั้น 7 นะครับ มีชั้น 7 ก็จะมีที่นั่งพักผ่อน ไป ลงจากชั้น 7 โอ้โหพอลงชั้น 6 ปุ๊บ ชั้น 6 คือโซนของกินเลยนะครับ เป็นโซนร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันเรื่อยๆเดี๋ยวพาดูนะว่ามีอะไรเผื่อใครจะมาที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะ ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ย ด้านนี้เป็นชาบูชินะครับ อ๋อลงมาปุ๊บชั้น 6 เนี่ย เจอชาบูชินะฮะ แหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยครับ นี่ ถ้าทางฝั่งด้านนี้ล่ะ อ๋อ ด้านนี้คือ เป็น power buy นะครับนะ power buy อยู่ด้านใน ซูชิแอนชาบูนี่โอซูชิแอนชาบูนะฮะ อ๋อเดินมาก็ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโมโม่พาราไดนะครับ บอนชอนนะครับ อันนี้คิงคองใช่ไหม อ๋อ เป็นแบบว่าชาบูอะไรเงี้ยนะ แล้วอันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น โกฟุกุเหรอ นี่ ทุกคนเห็นไหม เดินเล่นๆถ้าพอเดินมาคือเขาจะเป็นแบบยาวๆอ่ะเนาะก็เดินวนเดินไปวนมาได้ โอ้ตรงนู้นเป็นแบบร้านกาแฟนะฮะ อ๋อนี่ไง มันก็จะมีแบบโซน คือบันไดเลื่อนเนี่ยมี3โซน บันไดเลื่อนคือจะมีแบบปีกขวาตรงกลางนะฮะแล้วก็ปีกซ้าย <laughs> ปีกขวาตรงกลางปีกซ้ายอันนี้คือช่วงตรงกลางนะครับ ถ้ารถไฟฟ้าเขาจะอยู่ตรงปีกขวา คือมาถึงปุ๊บอ่ะเนี่ยจะเจอฝั่งทางนู้นก่อนรถไฟฟ้านะฮะแล้วก็เดินมาเดินมาตรงกลางแล้วก็ไปทางนั้นนะฮะ อันนี้คือ โซนเซ็นทรัลนะครับโซนเซ็นทรัลก็จะเงียบๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาทางนี้ เฮ้ยอันนี้เป็นกาแฟเหรอ อ๋อเป็นร้านกาแฟนะทุกคนแต่ว่า feel ร้านกาแฟเข้าไปนั่งแบบ พักผ่อนอะไรเงี้ยนะ อันนี้ร้านไอติม ร้านมี่ฉืออันนี้จะเป็นเส้นเขามี่สวย แบบ มี่สวยมี่สือ <laughs> ออกเสียงเขาไม่ถูกนะภาษาจีน นี่ยาโยอินะฮะ ยาโยอิอันนั้นอะไรอ่ะ มองไม่เห็น หัว เส้งหง หัวเส้งหงนะฮะ อันนั้นก็มองไม่เห็นแล้วอะสายตาแบบว่าสั้นเราต้องไปใกล้ๆ นี่ให้ดูบรรยากาศด้านล่าง โอ้ ขายของเยอะแยะเลย อันนี้คือชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 ก็ยังเป็นแบบโซนอาหารอยู่ ชั้น 5 ก็น่าจะเป็นอาหารอยู่เหมือนกันแหละทุกคน ชั้น 6 นะ เดี๋ยวเราแบบเดินไปทางนี้ ส่วนอันนี้เป็นซูชิเอ็กซ์เพรสนะครับ อยู่ชั้น 6 นะครับเชสเตอร์นะครับ นี่เชสเตอร์ก็อยู่ชั้น 6 อันนี้คือข้าวแกงเมืองนนท์นะครับ อันนี้เป็นโซนอาหารแล้วนะ food park นะครับ อ๋อนี้เป็นโซน food park นะครับข้าวแกงเมืองนนท์นี่เห็นนะ ก็จะมีแบบกับข้าวนะ ขนมหวานนะครับ นี่ อันนี้คือข้าวขาหมู ก็อยู่ประมาณแบบไม่แพงก็เท่าๆกันนะ50 60 70ก็ประมาณนี้ข้าวมันไก่ก็เริ่มที่50ถึง70 80นะฮะ อันนี้ก็คือแบบก๋วยเตี๋ยวก็60นี่60 70ฝั่งด้านนี้ก็มีกับข้าวอ๋อนี่เขามีแบบว่าแล้วก็สามารถที่จะไปนั่งรับประทานตรงนู้นได้นะฮะ ข้าว55ถึง80นะครับด้านนู้นก็จะมีแบบว่าข้าวกับเพรา นู่นตรงนู้นเขามีแบบจุดนั่งพักผ่อน นั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิว อ๋อนี่กับข้าวเต็มเลยทุกคน อ่ะประมาณนี้เนี่ยหมดละ ชั้น6นะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้น5นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเนี่ยโอ้โหเขามีอ๋อเขามีเลขนี่ไงเขามีเลขอยู่ตรงนี้นี่เห็นนะเนี่ย7 6นะตอนนี้เราลงมาชั้น5นะครับ ก็จะทำเหมือนเซ็นทรัลชิดลมเลยที่มันจะเป็นสีส้มส้มอิฐอย่างนี้ปะแต่ว่าเซ็นทรัลชิดลมอาจจะเข้มกว่านี้ แต่มาลงมาปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นแบบโซนกิจกรรมเนาะพอลงมาฝั่งทางนี้นะฮะ เจอโซน dancing อันนี้คือ Black Canyon Coffee นะครับตรงนี้เป็นโซน dancing นะ dancing zone Black Canyon มันจะเป็นแบบโซนแยกเป็นกิจกรรมอะไรเล็กๆนะ มาทางซ้ายมืออันนี้ออโตย่านะครับแต่ว่าก็จะมีร้านที่เขากำลังแบบ coming soon ไวๆเนี้ยหลายร้านเหมือนกันเนาะแต่ฝั่งทางนู้นจะเป็นMK นะครับ MK ร้านเซนนะครับเนี่ยอันนี้เป็นฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นโคโค่ชิบันย่านะครับ แล้วก็ KFC KFC อยู่ชั้น 5 นะทุกคน ปกติ KFC อยู่โอ้ก็อยู่ได้หลายชั้น วิ KFC อุ้ยรถไฟมา รถไฟมา รถไฟมา อ๋อ อันนี้เป็นแบบว่าร้านเค้ก เนี่ยได้วิวมากเลย วิวสวย รถไฟมา รถไฟ รถไฟป๊อป รถไฟ รถไฟ อ๋อ นี่เป็นแบบชาเขียวขนมปัง ชาเขียวก็น่ากิน โอ้โห ได้วิวมากแบบวิวดีมากเลยตรงเนี้ย ร้าน นู่นตรงนู้นเป็นโซนเซ็นทรัลนะฮะ นู่นยาวไปด้านนู้น S&P ลาวยวน ให้ดูบรรยากาศอีกรอบ <laughs> มาดูกัน S&P ลาวยวนฮัจิบังนะฮะ โอ้อากา เป็นแบบว่า ปิ้งย่างแบบแซ่บๆนู่นด้านนู้นก็จะมี หลากหลายร้าน ร้านค้าเยอะอยู่ นี่ฟูจิฟูจิภูเขาไฟ ร้านภูเขาไฟนะครับ ฟูจิ เป็นอาหารญี่ปุ่นนะฮะ อยู่ชั้น 5 นะครับ นอกจากว่าฟูจิแล้วฝั่งด้านหน้าของเราก็จะยังมีซิสเลอร์นะครับ แล้วก็บาร์บีคิวพลาซ่า พอบาร์บีคิวพลาซ่าเสร็จปุ๊บนู่นด้านในนู้น ด้านฝั่งด้านในนู้นจะเป็น B2S นะครับ อันนี้ของชั้น 5 นะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงไปชั้น 4 กัน ตอนนี้ลงมาชั้น 4 นะครับ ชั้น 4อ๋อเป็นโซนอิเล็กทรอนิกส์เนาะ พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทางด้านหลังของเรานะครับ ที่เราลงบันไดเลื่อนก็เป็น True นะฮะ ร้านมือถือทั่วไปทุกคน นี่ตอนนี้อยู่ชั้น 4 แล้วนะครับ นี่ร้านมือถือก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์มือถือต่างๆ แบบเยอะแยะมากมายนะครับ ด้านในตรงนู้นจะเป็นซูเปอร์สปอร์ตนะครับ อันนี้ศูนย์ซัมซุงนะครับเจมาร์ทนะฮะ อ๋อเขาก็แบบว่าขายมือถือกันเยอะแยะนะ เป็นร้านมือถือแบบร้านตู้นะครับ ร้าน JIB ร้านจิ๊บร้านจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะครับร้าน JIB อ๋อฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์เนาะเป็นแบบมือถือเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเป็นธนาคารนะครับมันก็จะมีแบบว่า ออมสินนะครับมีกรุงไทยนะฮะก็จะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกันระหว่าง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ธนาคารนะครับเนี่ยชั้น 4นะครับออมสินกรุงไทย นี่ ร้านมือถือร้านตู้ร้านอะไรเงี้ยแบบเยอะมากทุกคน อยู่ชั้น 4เนี่ย ฝั่งด้านนู้นก็มี อันนี้ก็จะเป็น Big Camera นะครับ J Mart i Studio อะไรเงี้ยก็จะอยู่ฝั่งทางนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นแบบตู้โฟกัสเนาะ เอ๊ะธนาคารเขาธนาคารเห็นแค่ ออมสินกับกรุงไทย เดี๋ยวไปหาธนาคารอื่นซิว่าธนาคารอื่นเขาอยู่ตรงช่วงไหนบ้าง ตรงนี้เป็นโซนเซ็นทรัลนะครับเห็นนะ นี่ เนี่ยทุกคนเป็นแบบ Big Camera อันนี้ Banana โอ้ อลังการโอ้ฝั่งด้านตรงข้ามนู้นเจมาร์ทกับไอสตูดิโอ อ๋อ คือฝั่งนู้นจะมีออมสินกับกรุงไทยใช่ปะเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งคือมันจะอยู่คนละแบบที่เราบอกว่ามันอยู่ปีกซ้ายปีกขวา <laughs> นี่ธนาคารกสิกรไทยอยู่ฝั่งนี้ชั้น 4 อันนี้ TTB นะฮะกรุงศรี UOB เนี่ยเห็นไหม กรุงเทพอยู่ตรงนู้นนะครับหมดแล้วไทยพาณิชย์อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะอยู่ตรงอีกปีกหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยธนาคารอยู่ชั้น 4 นะครับอิเล็กทรอนิกส์กับธนาคารทิสโก้ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลงด้านล่าง เดี๋ยวลงไปชั้น 3 นะครับว่าชั้น 3 มีอะไรอีกนะฮะ ลงทางนี้ลงทางนี้ ชั้น 4 ชั้น 3 นะครับ โอ้โห มี 7 ชั้นนะทุกคน ด้านนู้นมีอะไรอ๋อด้านนู้นโมชิโมชิเนี่ยด้านหลัง ร้านโมชิโมชิน่ารักน่ารักนะครับร้านตัดผม เอเชียบุ๊กนะฮะ ฝั่งทางด้านนี้จะเป็นร้านบูธนะครับ ประมาณนี้ ร้านตัดผมร้านบูธ บูธอยู่ตรง บันไดเลื่อนเลยวัดสันอยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นนะครับ อันนี้เป็นแบบ ร้าน คลินิก อ๋อชั้น 3 ก็คือเป็นแบบขายของทั่วไปแล้วก็บวกคลินิกทำสวยนะฮะแต่ว่าบางร้านก็ยังไม่ได้เปิดนะนี่ ไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะเขาแบบ coming soon นะครับ นุ่นคลินิก อันนี้ร้านแว่นท็อปเจริญนะครับถ้าใครจะมาตัดแว่นนะ ชั้น 3นี่คือแบบว่าเราเดินเข้ามาแบบโซนกลางละ โซนตรงกลาง วินี่มีแบบว่าคาเฟ่นี้ด้วยนี่ วิวดีนะรถไฟฟ้าผ่านด้วย โอ้เดลิควีน เป็นครับเป็นอันนี้หมดเลยอะ ชั้น 3ฝั่งนี้เป็นคลินิกหมดเลย นี่ คลินิกทำน่งทำหน้าหมดเลย ยาวไปถึงนู้นเลย ไม่มีอะไรละคลินิกเราไม่ค่อยได้หาในห้างเท่าไหร่นะเนี่ยถ้าใครจะมาคลินิกมาชั้น 3นะครับแล้วก็ไปยาวไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราลงไปชั้น 2ดีกว่า ทุกคนชั้น 3แถวแถวคลินิกเนาะเนี่ยมีไดโซะอยู่ตรงนี้นะครับใครจะมาซื้อของไดโซะนี่มาตรงนี้เลยนะฮะ ก็จะอยู่แบบท่ามกลาง คลินิกทำหน้า เนี่ยมันจะโซนทำไมโซนนี้สวยจัง คือเขาทำแบบปรับปรุงใหม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวลงตอนนี้เรากำลังลงไปชั้น2นะครับ เอ๊ะทำไมแถวนี้โซนนี้ไม่มีเลขนะ <laughs> ตัวเลขมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งโอ้ลงมาเองเปิดเจอร้านเสื้อเลย H&M นี่ ชั้น2 H&M H&M Beautrium อ๋อนี่คือ เวลาแบบซื้อพวก โฟมล้างหน้าอะไรเงี้ยในนี่มา ก็จะมาแบบนี้ บางทีเขาลดราคาแบบเยอะอยู่นะ <laughs> มี Beautrium ด้านนู้นเป็น Uniqlo นะครับด้านใน มี Uniqlo อ๋อ ก็จะเป็นแบบโซนเสื้อผ้า อ่ะไปเดี๋ยวพาไปด้านนี้ด้านนี้เป็นแบบ แม็กจีนนะครับ เป็นโซนเสื้อผ้าหอแว่นนะครับ นี่อยู่ชั้น2ชั้น1เขามีงานอยู่ ชั้น1มีงานแบบขายของกิน เดี๋ยวเราก็จะลงไปซื้อของกินนี่แหละแล้วก็กลับบ้าน อันนี้คือพามาเดินเล่นก่อน เย้ มันก็จะเป็นแบบขายของทั่วไปเนาะ นู่นคือคาเฟ่อเมซอนอยู่ตรงนู้น คาเฟ่อเมซอนอยู่ชั้น2นะฮะ คือ บางอย่างบางทีอ่ะมาเดินห้างคือแบบว่าคนก็จะมีคนบอกว่าเดินห้างอ่ะไม่เข้าทำไมไม่เข้าทุกร้านไปเลยให้ไปดูด้านในคือห้างนึงอ่ะมันมีแบบร้านค้าเยอะมากเลยนะทุกคนก็คือเราก็จะเป็น feel ว่าพามาเดินในส่วนกลางนะฮะแล้วก็ให้ดูว่ามันแบบแต่ละชั้นมีร้านอะไรบ้างอย่างเงี้ยเผื่อสมมติว่าใครจะมาแล้วแบบเอ้ยอยากไปร้านนี้ที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอยู่ตรงไหนนะอะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะมาแบบมาดูอะไรเงี้ยนะฮะว่าแบบร้านมันจะประมาณนี้อยู่แถวๆนี้อยู่โซนนี้ฉะนั้นก็คือเราอาจจะไม่ได้เข้าทุกร้านนะเพราะว่าถ้าเข้าแต่ละร้านเนี่ย น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> นี่คือแบบว่าเดินเรื่อยๆก็ยังใช้เวลานานเลยนะเห็นปะนี่แบบร้านค้าก็จะประมาณนี้แต่ว่าบางร้านก็อยู่ระหว่างการแบบปรับปรุงอยู่เนาะ อันนี้คืออยู่ชั้น2นะครับ เนี่ยร้านค้า อุ้ยตรงนี้ Adidas ก็อยู่ชั้น2นี่ sale Adidas <laughs> ทำไมไม่ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเซ็นทรัลอะเซ็นทรัลแจ้งอะ รองเท้า วินี่เห็นไหมเขา opening soon ก็คือน่าจะใช้ระยะเวลาอีกสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ปรับปรุงเยอะมากเลยตรงนี้ชั้น2อ่ะ นี่ หมดแล้วเดี๋ยวลงไปชั้น1ดีกว่าเนาะ แต่ว่าชั้น1ก็คือตอนนี้เขามีแบบจัดอีเวนต์อะไรอยู่อาจจะ เสียงดังนิดหน่อย นี่ อันนี้คือทาสี เนี่ยตรงชั้น2คือยังปรับปรุงอยู่เยอะเหมือนกัน อ่ะลงไปชั้น1นะครับ อู้ชั้นหนึ่งอุ้ย ชั้นหนึ่งตรงนี้มี ร้านขายอันนี้ด้วย ขายของโอ้ชั้นหนึ่งก็ปรับปรุงเยอะเหมือนกันนะในฝั่งเนี้ยโซนเนี้ย เห็นไหมปิดหมดเลยแต่ก่อนตรงนี้เป็นสตาร์บัคนะเราเคยมานั่งกินแบบน้ำอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็ปิดหรือว่าสตาร์บัคก็ว่าอยู่ทำไมมองไม่เห็นสตาร์บัค <laughs> เขาปิด หมดแล้วนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะอุ้ยปิดหมดเลยอ่ะ ดูดิ ปิดหมดเลย ไม่มีเลย ชั้นหนึ่งอ่ะ ชั้นหนึ่งโซนนี้แบบ ปรับปรุงนะครับนี่ ร้าน มาอยู่ฝั่งนี้นี่ไง Krispy Kreme Krispy Kreme โดนัทนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะปิดปรับปรุงนะครับอันนี้คือร้านกะลัน ร้านแบบกาแฟ โอ้เห็นไหม ตั้งแต่แบบลงบันไดเลื่อนมาคือปิดปรับปรุงหมดเลยอ่ะ ไม่มีเลยอ่ะ เพราะอันมีแบบชั้นล่างอีก นี่ตอนนี้คือด้านหน้าของเราเป็นงานเทศกาลอาหารนะครับเวลาจัดงานเขาจะมาจัดอยู่ชั้นหนึ่งนะก็จะเป็นแบบโซน กิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปเดินไปดูด้านนู้นกันว่ามีอะไรอีกนะฮะ นี่ชั้นหนึ่งมีร้าน Just Paul อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่มีแบบว่า ร้านขายของอันนี้คือเป็นแบบว่าด้านขวาก็จะเป็นแบบเทศกาลอาหารโอ้โหลมแรง ลาคอด <laughs> ลาคอดโอ้ลาคอดลด 50% อยู่ชั้นหนึ่งไปเดี๋ยวไปเดินดูตอนนี้รู้สึกจะหมดแล้วมั้ง อันนั้นก็จะเป็น H&M แล้ว ตอนนี้คือเราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ข้างๆกับ H&M H&M เขามี2ชั้นนะฮะ ด้านนี้คือร้านทอง นี่เห็นไหมอันนี้คือเป็นประตูทางเข้าตรงนี้จะเป็นเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าพอลงรถไฟฟ้ามาปุ๊บเดินเข้ามาก็จะเป็นประตูนี้ก็จะมาเจอ H&M ก่อนแล้วก็เนี่ยมีร้านทอง แม่ทองสุกออโรราหวังโต๊ะกังนะฮะห้างทองเยาวราชนะครับอันนี้แบบเป็นห้างทองหมดเลย นี่ร้านทองร้านทองนะครับเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างแล้วเพราะว่าเราเดินมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลงไปชั้นใต้ดินเผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจนี่เป็นโซนเซ็นทรัล ตอนนี้กำลังลงไปชั้นใต้ดินนะครับอ๋อทางนี้รู้สึกว่าถ้าลงไปน่าจะเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะ คิดว่าใช่ลงมาแบบประตูนี้เป็นท็อปพอดี เดี๋ยวเราก็เดินออกไปด้านนอกนะครับ มาลงมาเชื่อมต่อกับท็อปแล้วก็เดินตรงไปก็จะเป็นโซน food park Food อะไร food อะไรนี่สักอย่างตรงนู้น patio food patio เดินออกไปด้านนู้นเลย โซนอาหาร นี่ไง นี่ไงโซนอาหารน่ะ อ๋อ ของกินเยอะอยู่นะเนี่ย food นี่โซนชั้นใต้ดินนะครับ ถ้าใครจะกินข้าวเนี่ยมาชั้นใต้ดินก็ได้ทุกคน ข้าวแกงเมืองนนท์กับข้าวอาจจะคล้ายๆกันนะฮะ คล้ายๆกับข้างบนแต่ข้างล่างจะเยอะกว่าข้างบนนะโจ๊กบางกอก มันเป็นโซนอาหารโดยตรง วันนี้แบบของกินเยอะมากเลยด้านล่างขนมครกโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ว้าว ว้าวของกินซาลาเปาวราพร หรือว่าจะมีแบบข้าวคาราอาเก เอ๊ะ แปลกๆปะข้าวคาราอาเก โรตีชาชักนะฮะอู้เนี่ยแบบของกินแบบเยอะมากเลย ชั้นล่าง อันนี้ชั้นใต้ดินนะครับ ชาตรามือฝั่งด้านหน้า มันเป็นโซนก็เหมือนแบบห้างอื่นแหละก็คือมีโซน top แล้วก็โซนของกินนะฮะ โซนแบบ โซนอาหาร ตลาดจริงใจนี่ตลาดจริงใจ เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปดูด้านนี้ ด้านนี้เป็นยามาสกินะครับ ชา ปังสยาม ว่ามีกิจกรรมอยู่ด้านล่างด้วยเนี่ย นี่ โอ้มีที่นั่งมีอะไรเงี้ยนะ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนหมดแล้ว ที่พาเดิน เนี่ย คาเซีย อ๋อสเต็กยำ ส่วนมากก็จะเป็นแบบทางนู้นก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะฮะ อุ้ย ESMR กำลังจะมาเปิด Opening soon 2025 นะเนี่ย ESMR แต่ว่าไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่ อยู่ชั้นล่าง ฝั่งนู้นจะเป็นโชว์เคสนะครับ ไปโซนนี้เดี๋ยวไปดูพาไปดูโซนอาหารอีกนิดหน่อยนะฮะ ก็จะหมดแล้ว เพราะว่าเราเดินตั้งแต่ชั้น 7 ลงมาจนถึงชั้นใต้ดินแล้วนะครับ ว้าว ของกินเยอะมาก อันนี้อะไรเอ่ย บาร์บีคิว Happy Pig กำลังจะมาเปิดมาเนี่ยแต่เขาบอกว่า coming soon ไม่รู้ soon ตอนไหน เนี่ย อาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ร้านอาหารนะฮะ เนี่ยเต็มเลยด้านใน โซนอาหารนะครับ เดี๋ยวฉันก็จะไป ซื้อของกิน อยู่บริเวณงาน เห็นไหมโซนอาหารแบบเยอะมาก นี่หรือว่าถ้าใครแบบว่ามาจากรถไฟฟ้านี่คือนี่รถไฟฟ้านะ ลงมาปุ๊บเนี่ย คือไปชั้นบนชั้นหนึ่งก็ได้หรือว่าจะลงมาชั้นใต้ดินเลยก็ได้นะเพื่อมากินข้าวมาอะไรอย่างนี้ก่อนได้นะเสน่ห์อาหารไทยก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวพาเดินขึ้นทางฝั่งนี้ นี่คือถ้าใครมารถไฟฟ้าสามารถมารถไฟฟ้า ที่ เขาเรียกอะไรนะ แจ้งวัฒนะปากเกร็ด28 นะครับ สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28 แล้วก็มาได้เลย นี่เดี๋ยวเราไปทางนี้ไปทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ เราจะไป ช้อปปิ้งของ นี่ จะไปที่งานไปซื้อแหนมเนืองก่อน <laughs> กลับบ้าน นี่ซื้อมาแล้วนะฮะแหนมเนืองนะครับ โอ้โห แหนมเนืองแหนมเนืองซื้อไปกินบ้าน เดี๋ยวเราเดินไปรถไฟฟ้าแล้วทุกคน วิด้านหน้าเขาว่ามีของขายอยู่นะเนี่ย เห็นนะ แต่มาแล้ว นี่ด้านหน้าตลาดนะครับ ตลาดด้านหน้าห้าง เซ็นทรัลแจ้ง มาเดินดูเผื่อมีอะไรแบบน่าสนใจ เล็กๆ โอ้ มีของกิน น้ำป่งน้ำปั่น แต่ว่าร้านค้าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะฮะ โอ้นี่เขามีแบบว่าของกินหรือว่าจะเป็นไส้กรอกก็มีนะทุกคน โอ้นี่ไง มีกุ้งด้วย ส้มตำ โอ้ด้านนี้เป็นไก่ เฟรนช์ฟราย ขนม นี่อันนี้คือ มาก็จะอันนี้คือจะเป็นโซนด้านหน้าอ๋อเขามีแบบที่นั่งกินตรงนี้ด้วยนะ มีแบบว่าที่นั่งพักผ่อนนี้ไงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงเยอะเหมือนกันนะฮะอันนี้คือทางเข้านะครับแล้วถ้าสมมติว่าใครมานี่มารถไฟฟ้ามันอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28นะครับก็คือสามารถที่จะอุ๊ยรถไฟฟ้ามาพอดีเดี๋ยวให้ดู คือเราสามารถมารถไฟฟ้าสายสีชมพูได้นะครับแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28แล้วก็เดินลงมาเลยอยู่ ด้านข้าง โอ้วันนี้เหมือนฝนจะไม่ตกนะ ทุกวันฝนตกเลย เห็นไหมอันนี้ทางขึ้น แต่ว่า <laughs> บันไดเลื่อนเสียนะครับทุกคน ต้องเดินขึ้นนะครับ บันไดเลื่อนเสียอยู่นะฮะฝั่งด้านนู้นไม่เสียนะแต่ฝั่งนี้เสียอยู่นะ เนี่ยเดินขึ้นไปได้เลยนะครับ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดประตู4นะฮะ ไปเดินทางกลับกันนะครับทุกคน